การถอดแผงประตูนะครับรถ Honda Civic FD นะครับหรือว่าปี 07 นะครับถึงปี 12 ครับไม่เดียวช่างเชียร์นะครับ
ครับผมไอ้ตรงนี้ปกติมันจะมีฝาปิดนะครับ ตอนนี้มันไม่มีแล้ว ครับผม ยากขึ้นหนึ่ง จิ้มครับ ดีเลย